การ์ตูนนิทานหรรษาตอนชายโง่กับต้นไผ่
ณบริเวณสวนผลไม้แห่งหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลไม้นานาชนิด ซึ่งมีเจ้าของสวนผู้มีฐานะคนหนึ่งชื่อว่านายดำ บิดาของนายดำเพิ่งเสียชีวิตไป และได้ทิ้งสวนผลไม้ไว้ให้เป็นมรดก และในวันหนึ่งที่บ้านของนายดำ
อืม
อืม
อ้าวเอียง
สวัสดีดำมาเยี่ยมมา
แล้วทั้งสองก็สนทนากันตามประสาเพื่อนสนิท ขณะเดียวกัน เอี้ยงก็มองไปรอบๆสวนของเพื่อนรัก และก็พูดขึ้นว่า
ตั้งแต่พ่อนายตายไปอะนายไม่คิดจะปรับปรุงดูแลสวนของนายเลยหรือไงเห็นมีพื้นที่ข้างๆว่างเปล่าอยู่ ไม่เอาไว้ทำประโยชน์อย่างอื่นเลยหรือไงฮะ
จะเอาไปทำอะไรดีเล่าฉันก็มีผลไม้ปลูกไว้เต็มไปหมดเลยนี่นาเห็นมาฮะ
แหมนายก็น่าจะทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาด้วยสิเป็นการหารายได้เสริมอะนะดีกว่าจะปลูกแต่ผลไม้อย่างเดียวไง
อืมอืมจริงด้วยแฮะนายนี่มันฉลาดมาตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะฉันน่ะตามนายไม่ทันเสมอเลยนะเนี่ยทำไมฉันถึงไม่ฉลาดแบบนายนะ
ทั้งสองคุยกันถึงเรื่องต่างๆที่บ้านอย่างถูกคอ เอี้ยงก็ให้คำปรึกษาและปลอบใจเพื่อน
เราต้องรู้จักคิดใช้สติปัญญาให้เกิดประโยชน์มากที่สุดแค่นี้เราก็จะประสบความสำเร็จ นายก็ทำได้นะเจ้าดำอย่ามัวแต่น้อยเนื้อต่ำใจอยู่เลย
อืมอืมเหรอ อืม
ว่าเรามีสติปัญญาด้อยกว่าคนอื่น
อ๋อเหรอ
พอตกเย็น เอี้ยงเพื่อนของนายดำก็ลากลับบ้าน หลังจากนั้นนายดำก็นึกถึงคำพูดของเพื่อน จึงเกิดความคิดที่จะพัฒนาสวนผลไม้ของตนเอง นายดำก็นั่งมองต้นไผ่ที่พ่อปลูกไว้รอบๆสวน พลางคิดว่า
อืม อืเราจะต้องมาพัฒนาสวนของเราให้ดูดีขึ้น ก่อนอื่นเราจะต้องตัดต้นไผ่ออกให้หมด เอาไว้มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยอ่ะดอกก็ไม่มีผลก็ไม่มีขายก็ไม่ได้อีกด้วยอ่ะต้องตัด
วันรุ่งขึ้น นายดำก็นำคนงานไปตัดต้นไผ่ที่ปลูกไว้รอบๆสวนออกไปจนหมด
นายจะตัดต้นไผ่ออกไปหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่ ตัดให้หมดเลยไม่ให้เหลือแม้แต่ต้นเดียวอะ
นายพอตัดต้นไผ่นี่แล้วนายจะเอามันไปทำอะไรเหรอ
เฮ้ยเอาไปทำอะไรก็ได้ ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะมันก็แค่ต้นไผ่ที่ไร้ประโยชน์รกเกะกะพื้นที่เอาไปทิ้งให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่ต้นเดียวเชียวนะทิ้งให้หมดไปเลย
แหมถ้าอย่างนั้นน่ะจะทิ้งมันก็เสียดายแย่เนาะพวกฉันขอเอาต้นไผ่กลับไปบ้านด้วยแล้วกันนะ
งั้นก็ตามใจเอาไปเลยฉันยกให้หมดนั่นแหละเอาไปเลย
ขอบคุณครับ เดี๋ยวพ่อได้ต้นไผ่เราจะมาทำเป็นแคลให้ลูกๆเรานั่งที่บ้านดีกว่านะแม่นะฉันว่า
ดีจ้าพ่อ งั้นพวกเราเร่งรีบตัดต้นไผ่นี่กันเถอะนะจ้าฝนจะตกแล้ว
หลังจากนั้นสวนผลไม้ก็ไม่มีต้นไผ่เป็นรั้วล้อมรอบ จึงมีคนเข้ามาขโมยผลไม้ และเหยียบย่ำทำลายสวนผลไม้ของนายดำเสียหายหมดสิ้น เพราะไม่มีรั้วล้อมรอบเหมือนเมื่อก่อน นายดำตื่นขึ้นมาพบกับเหตุการณ์ดังกล่าวก็เสียใจ
หมดกัน
เมื่อเอี้ยงได้มาหานายดำที่บ้านดำก็ร้องไห้ตีโพยตีพาย
เอียงเอ๋ยฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้วสมบัติสุดท้ายที่พ่อทิ้งเอาไว้ก็ถูกขโมยไปหมดแล้วอ่ะฉันอุตส่าห์ใช้ความคิดสติปัญญาของฉันมาปรับปรุงสวนผลไม้ตามคำแนะนำของนายไงแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไม
เฮ้ย
เอี้ยงได้ฟังคำพูดรำพึงรำพันเช่นนั้น เขาจึงชี้แจงด้วยเหตุผลกับนายดำว่า
โถ่เอ้ยเจ้าดำ ทำไมนายจึงตัดต้นไผ่ออกเสียหมดเล่า รู้ไหมต้นไผ่ที่พ่อนายปลูกไว้นะมันมีประโยชน์มหาศาลเชียวละ ถึงมันจะไม่สร้างดอกออกผลให้นายขายได้แต่มันก็จะเป็นรั้วป้องกันภัยให้สวนของนายได้อย่างดีเลย พอไม่มีรั้วไผ่ขโมยมันก็เข้ามาง่ายๆอย่างนี้ไงล่ะ
ฉันน่ะมันโง่เขลาเบาปัญญาจริงๆเลยคิดไม่ถึงว่าสิ่งที่ฉันคิดว่ามันไร้ประโยชน์ที่จริงแล้วจะมีประโยชน์ได้มากมายถึงเพียงนี้
น้องๆ อย่ามองข้ามสิ่งของรอบๆตัวนะครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าของทุกสิ่งย่อมมีประโยชน์ ถ้าเรารู้จักใช้งานให้เหมาะสมจำไว้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันต่อนะครับ